ดอกค่ะ ดึงเอาดอกเดียวเนาะ โอ้ย <laughs> นี่เด้ ดอกน่ารัก ไว้ เก็บตั้งจูคูอยู่ ดอกเดียว อ่อนๆ น่าฮัก ข้างหนทางเด้อจ้าพี่น้อง เนี่ย เอ้ย อันใด แดดออกพี่น้อง แดดออก เห็ดแกะ เห็ดแกะ ก็สิเป็นแสงแสงจ้าๆ อยู่เด้อจ้า แดดออก แตก โอ้ กรอบกรอบ เนี่ย ไปแล้ว ไปต่อ โอ้ย ผุ่นผึ้งหวาน <laughs> เกือบย่างก้ายหน่อยๆ แหม เหลียวบ่เห็น เห็นบ่พี่น้องจ๊ะ นี่ไง คือน่าฮักแท้ น่าฮักแท้ค่ะ เก็บค่ะ โอ้ย อ่อนๆ เห็ด อันนี้เห็ดไข่มุกที่เพิ่นเอิ้นกัน แต่บ่เก็บ เบิ่ง <laughs> หัวหายพุ้น อีกอันหนึ่งเน่าไปแล้ว ไปสวรรคต <laughs> บอมเสอะ โอ้ย หัวหาย แต่อาขาวได้อยู่ บอมเสอะมาถึงแล้ว มาถึงมามีแล้ว มากับป๊าป๊า เอ้ย อันนี้น่าจะเน่าเนาะ เน่า ไป เห็นบ่พี่น้องจ๊ะ เน่า
Not to eat.
อย่า เน่า เน่า ไม่ทัน โอ้ย เน่า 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 เห็ดแกะ อันนี้เห็ดแกะ เอาเห็ดแกะ <laughs> นี่ พ่อใหญ่ไม่เห็น มายืนตั้งนานเนี่ย ดอกน่ารัก โอเค จะไปเอาเห็ด เห็ดแกะ เฮ้ย
So long time because you have to
I slow
video all the time.
Yeah, I slowly because I make movie.
นี่เห็ดแกะ เห็ดแกะ ตัดอันนี้
What is that?
อ่ะ same. โอ้ย โอ้ย หนอนกินขาขนาดน้อยๆ ได้นี่ น้อยๆ หนอนก็กิน Have some worm eat already. นี่ ดอกนี่ใส่ได้ พี่ พี่
That's not same, I think.
There same, yeah. อุ้ย Big, big, big. นี่ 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 พี่ จุ่มหนึ่ง เอาดอก ลูกกะแล่นห้น ขวมกะตาแม่ซะเนาะ เสือเพิ่นปิดไว้ ตัด ตัด แล้วก็จะเก็บ เก็บเอาเลย เพราะว่าถ้าพ่อใหญ่มาฮอด พ่อใหญ่สิเร่ง <laughs> ไคแน่แต่ย่างผู้เดียวพี่น้องจ๋า ย่างผู้เดียวเราได้ เราอยู่นำหมาบ่ได้ นี่ เบิ่ง นี่ ตัดออกมาแล้วสวย สวยมาก เนี่ย สวยมากเลยค่ะ พี่ อุ้ย เดี๋ยวเราก็ปัดปัด เอาแปรงปัดแล้วก็ใส่ตะกร้าเลย สวย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย กิ่งลง สวยค่ะ สวยสวย เดี๋ยวเราก็ไปปิดฮากไว้ โอ้ย พุ้น พุ้นก้อหนึ่ง พี้ก้อหนึ่ง ตีไต ตีไต ตีไต
Oh, why, Bamse? Why you go up and down?
<laughs> บอมเสือเดินขึ้นเดินลง บอมเสือเดินขึ้นเดินลง อึบ โอ้ย เก็บใส่ตะกร้า ว่าสิปัดกับปัดบ่ทัน เพราะว่ายาก ยากนำบอมเสือกับพ่อใหญ่ ปิดไว้ก่อน ปิดไว้แล้วมาเอาดอกนี้ นี่ เห็ดแกะกำลังออกจ้า นี่ เห็ดแกะดอกนี้งามแฮง
They under. I look under.
แย่ คือสิเอาได้พี่น้อง
Yeah, but not there. We find water.
ดี นี่ <laughs> ให้อยู่ติดน้ำปานใดก็เห็นเนาะ
Nei, kanskje. What is it?
โอ้ย โอ้ย เน่าแล้ว เรสกรุ๊ป เน่า เห็ด เห็ดดอกนี่ บ่เห็น บ่มีไผเห็นเท่า โอ้ย เท่าไหม คือดอกไงแท้ เจ้าสมาดอกไงแท้ อุ้ย น่าจะได้อยู่ โอ้ เดี๋ยวแกะฟองน้ำออก ตายสถานเดียว ดู เอายังไงอะ นี่ ดูขา โอ้ย ขาใหญ่มาก อืบ อืบ อุ้ย ดู แดด แดด เดี๋ยวเราตัดขา เนาะ ไม่ทันอีกแล้วเรา บวบแล้ว พี่ก็เฒ่าแล้ว เออ นี่เฒ่าแล้ว อู้ สองดอก ใกล้กัน เราก็มาเจอกัน จนได้ น่าฮักเนาะ อุ้ย ขาแม่ อุ้ย ขาพี่น้องจ๋า งามแฮง ขาใหญ่ๆ อวบๆ โอ้ย มีแฮงหายเมื่อย เจอดีพี่น้องจ๋า อุ้ย อย่างยาวเลย เห็นบ่ เห็นบ่ ตัวบักยาว ตัวบักใหญ่เลย พุ้น เห็นบ่น่ะ มือสั่น ย้าน เห็นงูย้าน โอ้ย น่าจะมีพิษ ยาวเลย โอ้ย โอ้ย
Good.
ใน I can take เอาได้อยู่ เอาฟองน้ำออกพี่น้องจ๋า ขางามงาม บังต้น ใช่ไหม เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย ดอกกำลังน่ารักเลย นึกว่าจะไม่เจอ พุ้นดอกหนึ่ง เห็นแม่นบ่ มา มา ใช่ไหม นี่ไง น่ารัก น่ารัก สามดอก น่ารักเลย เนี่ย ดอกกำลังน่ารัก ไป นี่ มาเจอที่นี่ นี่ไง พุ้นน่ะ อีกดอกหนึ่งอยู่ใต้พุ้น โอ้ย เน่าบ่ ขานิ่มแล้ว บ่เอา ขานิ่มแล้ว เอานี่ นี่ไง ฝั่งตรงข้ามกับหนทางจ้ะ ฝั่งตรงข้ามกับถนน นี่ดอกนี้ อุ้ย ดู เนี่ย เนี่ย โอ้ย นี่ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ลูกเดียว น่าฮัก นี่ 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 เบิ่ง เห็ดไข่มุก อันนี้อ่อน ว่าสิบ่เก็บแล้วล่ะ แต่ก็เก็บดอกเดียวพอ ไป ได้เต็มกะตาละ พู้นอีกถุงแยกต่างหาก